เดี๋ยวเรามาไล่สีกัน ถ้าจะให้เห็นชัดหน่อยนะผมจะเริ่มจากสีเหลืองแบบนี้ เนี่ยเวลาเราระบายนะเราก็ไล่ไปแบบนี้เบาๆเราเวลาลงสีอะลงเบาๆเราไม่ต้องกดแรงนะเพราะเรายังไม่ได้เน้น การไล่สีเราใช้สีไม้มันก็เหมือนกับการแรงเงาอันนี้นะสังเกตไหมสีอ่อนก็จะต้องอยู่ ตรงที่โดนแสงมากเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไล่ไปก่อน เบาๆเห็นไหม สีมันอ่อนนะเนาะเดี๋ยวพอเข้มเข้มขึ้นก็จะเห็น ชัดขึ้น นี่นะ เห็นไหม นี่คือข้อดีที่ว่าทำไมเขาไล่เฉดยิ่งมีเฉดสีเยอะยิ่งดี เราก็จะระบายได้นวลขึ้น เนี่ย ลงเบาๆกระดาษเขาดีนะเนี่ย เห็นไหม ลงได้นวลเลย ในจอเห็นไหม ไกลไปหน่อยนะเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆ เนี่ย เห็นไหมนวลเลย ลงเบาๆ การที่บางคนบอกว่าทำไมเราต้องซื้ออุปกรณ์ดีๆในการวาดศิลปะอุปกรณ์ดีไม่ได้หมายความแพงนะแต่แค่บางครั้งอุปกรณ์ดีๆมันจะมีราคานิดนึง แพงไม่แพงอยู่ตรงที่ว่าเราใช้แล้วมัน work ไหมแล้วมันทนไหมบางครั้งมันอาจจะแบบว่า คูราคาแพง จริงๆนี่ราคาไม่แพงนะแต่อันนี้เกินทั่วไปเพราะว่ามันต้องดูที่คุณภาพด้วยนะ บางครั้งเราซื้ออุปกรณ์ราคาถูกอะเวลามันไม่ work อะ กำลังใจมันหายไง กำลังใจในการฝึกวาดมันหายแต่ถ้าเราแบบว่าใช้อุปกรณ์ดีมันมีโอกาสที่เราจะได้ ออกมาได้ดีด้วยอย่างที่เขาบอกว่า อุปกรณ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะว่ามันจะช่วยส่งให้เรามีโอกาสที่จะวาดได้ดีขึ้นด้วย พอมันมีโอกาสเราฝึกวาดแล้วเราวาดได้ดีขึ้น เราก็จะทำให้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราก็อยากจะทำต่อไปเนาะเราจะไม่ท้อเพราะเราทำดีขึ้นเว้ยเราทำอันนี้เพราะฉะนั้นการเลือกอุปกรณ์มันก็สำคัญ อุปกรณ์ที่ดีมีผล ต่อขวัญและกำลังใจที่จะไปต่อนะครับ เนี่ยเห็นไหม เขาจะไล่เฉดมาให้ยิ่งเฉดสีเยอะ ยิ่งทำให้เราวาดได้เนียนแล้วก็สวยขึ้น เพราะว่าครูแล้วทำไมจะต้องซื้อสีเฉดเยอะเฉดน้อยมันก็ขึ้นอยู่ว่าเป้าหมายของคุณอะทำงานอะไรถ้าอย่างเป็นให้ลูกๆนะเราไม่ได้ซีเรียสมากระบายสีว่าลูกไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรสูงก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณฝึกจะใช้แบบว่าเอาไปทำงานจริงๆแล้วต้องการไล่เฉดต้องการผลงานที่มีคุณภาพหน่อยจำนวนสีก็สำคัญคุณภาพของ อุปกรณ์ก็สำคัญอย่างที่บอกว่าอุปกรณ์ที่ดี จะเพิ่มโอกาสในการวาดรูปที่ดีได้ด้วยนะครับ คำสมัยเรียนเขาจะให้ว่าอุปกรณ์ที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งก็จริงจริง อันนี้เรื่องจริงนะครับ ใช่ไหมแล้วก็ต้องคัดเลือกเนี่ยเห็นไหมกระดาษมันนวล กระดาษนวล พอเรามีเฉดสีเนี่ยค่อยๆไล่ไม่ได้ลงน้ำหนักแรงนะแล้วก็ไม่ได้ใช้ทักษะอะไรก็แค่ใช้สีของเขาที่มีแล้วก็ค่อยๆไล่ตามเข้าไป ค่อยๆไล่ตามเข้าไปแค่นั้นเอง เห็นไหมสีมันจะนวลแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นอย่างที่บอกว่าเราจะต้องฝึกนะ การไล่เงาด้วยเหมือนกัน โดยปกติเงาจะมี8ระดับที่เขาฝึกกันนะเนาะ เดี๋ยววันหลังจะมาสอนนะครับ เรามีอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนการไล่เงาไล่เฉดวาดต้นไม้อะไรกันไปนะเพราะมันต้องมีหลายองค์ประกอบนะครับนะ แต่ว่าในศิลปะไทยอาจจะไม่ถึง7ถ้าเห็นชัดๆก็คือ3อะไรเงี้ย ก็จะเป็นการไล่เฉดที่แบบว่า โฉบเงาอะเนาะเพราะฉะนั้นการโฉบเงาต่อให้มันดูเป็นงานศิลปะเป็นแบรนด์แต่มันก็มีการโฉบเงาเพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้ในการใช้แสงเงาด้วย การใช้แสงเงาหรือการแรงเงาเนี่ยเป็นเบสิกพื้นฐานในการวาดรูปเลยนะ ทุกสาขาเราต้อง เข้าใจเรื่องแสงเงาเพราะว่าการทำงานเราต้องการให้มันมีมิติ เพราะถ้าต้องการให้มีมิติมันจำเป็นจะต้องมีการใช้แสงเงาแล้วการ ลงสีก็เหมือนกันนะครับลงสีก็จะต้องอาศัยแสงเงาแต่ว่าแสงเงาในการลงสีคือสีที่มันมีเฉดที่แตกต่างกัน นึกออกไหม สีที่มีเฉดต่างกันคือ ลักษณะแสงที่ตกกระทบตาที่มันมีความแตกต่างกัน การฝึกดรออิ่งคือเราใช้สีดำอย่างเดียวแล้วเราการใช้ดินสอฝนไปให้เกิดน้ำหนักแต่การลงสีอ่ะมันเป็นการไล่เฉดเงาโดยการใช้สีเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่แม่นในการใช้สีการใช้ดินสอสี ในการฝึก ไล่เฉดสี ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับวิธีหนึ่งและถ้าสนใจมองหาอุปกรณ์ที่ไล่เฉดสีก็แนะนำนี่เลยนะ สี Master Art นะครับนะ72 สีนะมีสีใหม่เพิ่มขึ้นอีก12 สีด้วยในการฝึกวาดหรือว่าฝึกไล่เฉดสีเพราะว่าเขาจัดเฉดสีมาให้แล้วไล่เฉดสีมาให้แล้วมันก็จะง่ายในการฝึกไล่เฉดสีของเรานะครับถ้าใครสนใจสี ในการฝึกวาดฝึกไล่เฉดสี ต้องสี Master Art นี่เลยนะครับติดตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับใครสนใจก็คลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะกับสี ดีๆอุปกรณ์ที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งในการฝึกนะครับ เรามาไล่เฉดกันต่อเห็นไหมครับเนี่ยมันจะนวลเลยเห็นไหม เราไม่ได้ต้อง ใช้ทักษะอะไรมากมาย แค่เราลงสี ตามที่เขาเรียงมาให้นะครับแล้วบางทีอาคู่หลงใส่ผิดทำไงนี่ไง การออกแบบของเขา เขาออกแบบการไล่เฉดสีมาให้ด้วย ในกรณีที่ว่าเราใส่สีสลับเราสามารถมาดูตรงนี้อิงแล้วก็เรียงสีกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ไม่ต้องกลัวว่าเรียงสลับแล้วจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเพราะแพคเกจจิ้งเขาออกแบบให้มีประโยชน์ในการทำงานด้วยโดยการ ไล่เฉดสีทั้งบนทั้งล่างให้เลยนะครับ นะสามารถเลือกเฉดสีได้ด้วย เนี่ย เพราะบางทีอ่ะบางคนอ่ะแรงเงาได้นะแต่เวลาไปลงสีอ่ะ หลายๆคนจะมีปัญหาเรื่องการใช้สีเนาะ ลงสีทำไงอะครูยังลงไม่ค่อยเป็นไล่เฉดยังไม่ค่อยได้นี่ไงเราก็มาฝึก ศิลปะเป็นศาสตร์ที่ต้องฝึกนะ เพราะคำว่าฝีมือเนาะฝีมือก็ต้องใช้มือเพราะใช้มือก็ต้องใช้เวลาในการฝึก แต่ละคนที่บางคนที่วาดมาได้สวยแล้วดูเหมือนง่ายจริงๆอ่ะเขาฝึกมานานแล้วไงฝึกมาเยอะแล้วจนชำนาญมันก็เลยเหมือนง่าย แล้วต้องนานแค่ไหนก็ไม่ต้องไปกดดันแค่สม่ำเสมอบางทีบางคนบอกโหหักโหมอะไรเงี้ยแต่บางทีเรามีหลายอย่างในทำต้องทำในชีวิตไงแค่สม่ำเสมอ แค่อย่าหาเหตุผลข้ออ้างว่าทำไมไม่ต้องทำแค่รู้สึกว่าฉันต้องทำเพราะว่าฉันต้องมีเป้าว่าฉันต้องวาดให้เก่งขึ้นเพราะฉะนั้นก็ลงมือทำทุกวัน อาจจะไม่ได้มากมายวันละชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหาเวลาก็ได้อย่างเงี้ยยิ่งมีสมุดสเก็ตแบบนี้พกไปอ่ะ มันจะไม่มีข้ออ้างถ้าเราตั้งใจจะทำ ฝึกใบไม้ครูบอกฝึกวาดลายไทยให้ฝึกวาดใบไม้ ระหว่างข้างทางเรียนที่ทำงานมันจะมีต้นไม้โผล่ขึ้นมาตามซอกตามหลืบตามต้นอยู่ตลอดอ่ะ สี Master Art 72 สีฝึกไล่เฉดสีแบบนี้สำหรับคนที่อยากลงสีนะ แล้วก็ไปลงแบบว่าพอไปลงสีน้ำสีอะไรแล้วมันโอกาส มันแก้ยากไง แต่ถ้าอยากจะฝึกไล่เฉดสีก็เนี่ย ยังไม่คล่องเรื่องการไล่เฉดสีก็สีไม้บนกระสมุดสเก็ตก็จะดีเหมือนกัน เป็นวิธีหนึ่งทางเลือกที่ดีเห็นไหมมันก็จะไล่เฉดสี เนี่ยไล่ตามเขาเห็นไหมครับสีมี volume แล้ว แค่นี้เองแค่นี้เองสีมี volume แล้วเห็นไหม เนี่ย นี่คือเฉดสีแล้วก็ไม่ต้องลงหนักกดจนหักนะลงเบาๆลงเบาๆเหมือนฝนนะฝนเบาๆซ้ำไปซ้ำมา ฝนเบาๆที่เดิมนะครับฝนเบาๆที่เดิมๆฝนเบาๆที่เดิมๆแบบเดิมๆสีมันนวลมันซอฟต์ขึ้นมาเลยเห็นไหม เนี่ย เท่านี้เราก็จะฝึกวาด ฝึกไล่สี การเรียนไม่ใช่เรียนแค่ทำนะแต่เราต้องเข้าใจ และการที่เราจะเข้าใจในสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องลองมือทำ เนาะเนี่ยอย่างเราค่อยๆลงมือทำแบบนี้เห็นไหม เราก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันต้องไล่เฉดแบบนี้แล้วก็ต้องมีสีเหลืองก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็นแบบเหลืองอมส้มแล้วก็มาส้มนะแล้วก็ค่อยๆมาแบบว่า แดงอมส้มแล้วค่อยมาแดง มันก็จะเป็นสีที่แบบว่าซอฟต์ละมุนเวลาเราลงเฉดสีหรือไล่บรรยากาศเนี่ยเราก็ควรจะลงสีแบบนี้นะมันก็จะทำให้เราเข้าใจ พอเราเข้าใจแนวทางหรือหลักการแล้ววิธีการทำแล้วเราจะสามารถไปปรับใช้ กับงานประเภทอื่นๆได้นั่นเอง โอเคไหม นะเนี่ยอุปกรณ์ในการฝึกวาดเบื้องต้น ที่ควรจะมีนะ คนบอกสีไม้สำคัญยังไงครูในการฝึกวาดยังไงฝึกการไล่เฉดสีเพราะว่าเวลาเราฝึกนะสีน้ำมาปาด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 อะไรเงี้ย พอมันเสียมันไม่ได้ไงแล้วก็เวลาเราไปฝึกในแอปก็เหมือนตามมันก็ไม่ได้มีการไล่เฉดแบบนี้ให้แต่การฝึกถ้าเราจะเข้าใจในการลงมือทำแล้วสิ่งสำคัญและสีของ Master Art เขานะเขาไล่เฉดมาให้แบบนี้แล้ว การออกแบบของเขาคือออกแบบการใช้งาน ที่ส่งผลให้เกิดการ ทำงานที่ดีนะครับนะ กับสี Master Art ตรงนี้นะยิ่งสีเยอะยิ่งดีชุดนี้72สีราคาย่อมเยาพกพาง่ายไม่ใหญ่เกินไปสำหรับสีก็คือ หัวท้าย1แท่งมี2สีแล้วก็มี โค้ดสีให้กรณีที่ใช้แล้วสีย้อนกลับคืนไม่ได้นะครับก็มีแนวทางว่าให้ใส่กลับตามโค้ดสี ของแพคเกจจิ้งของเขาไว้นะครับถ้าใครสนใจคลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับกับสี Master Art นะ